ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันเนี่ยนั่นก็คือ Avenger Fedora นะผมหรือว่าหมวก Fedora สีน้ำตาลอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 25,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้นะของก็ใกล้เข้ามาแล้วผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Walmart Discover นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละผมหลังจากที่เข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นะเพื่อน quest เนี่ยมันยังไม่มานั้นเพื่อนเห็นไหมตอนนี้เนี่ยผมอัดคลิปนะผมเป็นเวลาตี 3:58 ตี 3:59ประมาณนี้นะเพื่อนเห็นไหมเวลาตรงนี้ครับเขายังเขียนว่า soon อยู่เลยนะเพื่อนอันนี้นะครับเราก็ต้องรอนะผมแล้วเรามาดูนะผมว่า quest นี้เขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับเอาละครับผมหลังจากที่ quest มันมานั้นเพื่อนอันนี้ครับให้เพื่อนกดดู quest กันได้เลยนะผมอ่ะซ้ายมือตรงนี้นะเพื่อนอ่ะกดดูนะผม quest ของเรานะครับเขาให้เรานะผมติด top 5 เป็นจำนวน3มินิเกมนั้นเพื่อนซึ่งมินิเกมนี้ครับเขาจะขึ้นมาทางด้านขวามือของเพื่อนนะซึ่งใครที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยผมว่าอันนี้เพื่อนๆน่าจะทำเป็นนะผมแต่มันจะยากนิดนึงสำหรับใครที่แบบเข้ามาเล่นแล้วยืน AFK ไม่เคยเล่นนะเพื่อนอันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะผมเล่นๆไปเดี๋ยวก็ผ่านเองนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะขอรอมินิเกมก่อนนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดมาทีเนี่ยตอนมินิเกมมันมาเลยละกันนะครับเอาละผมนี่นะเพื่อนๆหน้าตามินิเกมนะผมเขาจะขึ้นว่าจอยอย่างนี้นะเพื่อนก็กดจอยกันได้เลยนะผมอันนี้เราจะเล่นในโหมด Hot Potato นั้นเพื่อนซึ่ง Hot Potato เนี่ยบอกเลยว่าน่าเบื่อมากเพื่อนโหมดอื่นก็มีนะผมไม่โดนมาโดนโหมดนี้นะผมอ่ะแล้วเดี๋ยวหน้าตามินิเกมจะเป็นไงเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในตอนที่เราอยู่ในมินิเกมกันเลยนะครับเอาละผมมินิเกมนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามานะในโหมดนี้นะครับเราต้องทำการชนะเป็น5อันดับสุดท้ายนั่นเองนั้นเพื่อนก็เท่ากับว่าเราต้องเอาชีวิตรอดนั่นเองนะผมสำหรับโหมดนี้นะโดยมินิเกมครับ map นี้ก็ไม่มีอะไรยากเลยนะเพื่อนแค่เราต้องเอาชีวิตรอดนะเพื่อนๆเห็นไอ้ตัวที่มันกระพริบกระพริบไหมถ้าเพื่อนคนไหนที่โดนเป็นตัวกระพริบนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องวิ่งเข้าหาฝั่งศัตรูนะผมไม่งั้นเนี่ยถ้าเพื่อนปล่อยไว้ไม่ยอมวิ่งไปเนี่ยอันนี้เพื่อนจะตายนะผมเล่นยังไงก็ได้นะเพื่อนให้ตัวเองติด top 5นั่นเองนะผมอาจจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะเพื่อนอันนี้เพื่อนๆจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนี่ยก็ระวังกันนิดนึงนะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้เป็นนะแล้วถ้ามันตัวระเบิดแล้วเราไม่มีคนอยู่ใกล้ๆนะแล้วเราเผลอไปเป็นนะเพื่อนบอกเลยว่า มอบแน่นอนนะเพื่อนเนี่ยอย่างผมเนี่ยมอบแน่นอนนะเพื่อนโอเค ขออนุญาตวิ่งหาก่อนละกันนะผม เฮ้ย ผมลืมเอาชิปล็อกออกนะเพื่อนผมวิ่งไม่ได้โอเคผมตายนะเพื่อนโอ้โหเป็นคนที่เท่าไหร่ครับเนี่ยอย่าบอกนะเป็นคนที่5พอดีนะเพื่อนเศร้าเลยนะผมโอเคครับผมเราน่าจะเป็นคนที่6นะเพื่อนโหอย่างเซ็งนะเพื่อนโอ้จบแล้วผมเลขหลักร้อย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนจะไปซีเรียสนะผมของวอลมาร์ทแจกเยอะนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมตัดออกไปแล้วเราไปดู quest กันดีกว่าว่า quest เราขึ้นหรือเปล่านะเพื่อนอ่ะนี่นะผมเห็นไหม quest เนี่ยถ้าเพื่อนคนไหนไม่ติด top 5นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆจะไม่ผ่านนะผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออนุญาตเลยขออนุญาต ไปเอาปุ่มวิ่งกลับมาก่อนนะเพื่อนโอ้อย่างเซ็งนะผมวิ่งไม่ได้นะ อ่ะในเกมที่2นั้นเพื่อนเกมนี้นะผมไม่มีอะไรยากนั้นเพื่อนแค่เรานะผมต้องทำการวิ่งเก็บเหรียญภายใน map นั้นเพื่อนผมไม่แน่ใจว่ามันคือเหรียญหรือเปล่านะอันนี้ครับมันจะเป็นแสงสว่างนะเพื่อนสีฟ้าเนี่ยจะได้1 point ก็สีเหลืองเนี่ยจะได้3 point นะผมแต่ในโหมดนี้นะผมอันนี้เพื่อนๆสามารถวิ่งชนคนอื่นได้เหมือนกันนะผมเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะผมอ่ะเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนรอบนี้เป็นเห็ดนะผมโอ้โหวิ่งเก็บบอกเลยรอบนี้หวานเจี๊ยบ โอเคไม่มีคนแย่งอย่างนี้บอกเลยหวานเลย มาดิอย่าแย่งเราครับผม ไอ้นม ขอพี่ได้เฉิดโอเคเอ้าโอเคครับผมได้อยู่ ตอนนี้ผมคะแนนเราอยู่ที่อันดับ1นั้นเพื่อนวิ่งไป วิ่งไปครับผม โอ้เราล่วงเป็นอันดับ2แล้วนะเพื่อน ขอชนหน่อยชนไม่โดนอีก โอเค ข้างล่างมีนะผม โอเคครับผมขโมยนะขโมยโดนขโมยนั้นเพื่อนเห็นไหมคะแนนของเราเนี่ยถ้าเราโดนขโมยเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะอันดับล่วงไปอยู่นะครับผมเห็นไหมเพื่อนอ่ะวิ่งเก็บไปครับผม โอเคซอกซอยนะผมจะอยู่แต่ข้างล่างนะเพื่อนผมจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะผม เนี่ยผมจะอยู่แค่บริเวณนี้ผมสำหรับแบบนี้นะ ไอ้หนุ่มโอ้ยชนไม่โดน ขออนุญาตชนอ่ะ11แล้วผม อะไรก็ได้ ขออยู่ที่5พอเพื่อน โอเคขโมยแม่งหมดแล้วผมไม่รู้ชนใครบ้างครับผม <laughs> วิ่งชนไปอย่างไม่หยุดยั้ง เกิดพอดีโอเคขึ้นมาทั้งทีก็เกิดพอดีอุ๊ยตรงนี้ยังโอเคสวย เก็บไปครับเก็บไปตอนนี้เนี่ยคะแนนเราอยู่ที่3นั้นเพื่อน โอเค มาครับที่1 3คนหรือเปล่า ก็มีสิทธิ์นะ15คะแนนโอเค คะแนนเราขึ้นไป20แล้วนั้นเพื่อนเกิดเลยถือว่าจังหวะนี้เกิดเลยนะผม แต่อย่าให้เขาชนด้วยนะ โอเคเราโดนชนนะเห็นไหมเพื่อนๆเราโดนขโมยไปนะผม ไอ้หนุ่มนั่นมันชนผมอ๋อแล้วเขาทำอะไรกันข้างล่างอะก่อม็อบอ่ะน้อง ไม่สนใจครับผมอยู่ข้างบนต่อนะ โอเคครับผมนี่เราจบมาแล้วผมสกอร์เราอยู่ที่3นั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมมาดูสกอร์นิดนึงนะผมว่า quest ของเราเนี่ยจะขึ้นหรือเปล่านะครับผมอ่ะกดดูกันเลยสักนิดนึงโอเคครับผมขออนุญาตดูนิดนึงนะเห็นไหมครับเพื่อนๆคนไหนที่ติด top 5เนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เขาจะขึ้นมานะผมใครที่ไม่ติดเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะผมอ่ะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นอีก2เกมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีเนี่ยตอนที่เราอยู่ในเกมสุดท้ายกันเลยนะครับเอาละผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการมาอยู่ในเกมสุดท้ายนั้นเพื่อนในเกมนี้ผมบอกเลย Scavenger Hunt เนี่ยผมบอกเลยง่ายสุดแล้วเพื่อนผมไปเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ผมอะไรไอโหมด potato นั้นเพื่อนโอ้โหแต่ละอย่างแต่ละอันเกือบตุยนั้นเพื่อนนี่ครับผมเขาให้เราเก็บของนะเลสซิ่งคนแรกแน่นอนโอเคครับผมสวย ในโหมดนี้นะผมเขาให้เราตามหาของนะพอเวลาข้างบนตรงนี้เขานับหมดนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆต้องวิ่งหาของนะผมพยายามจำไว้ดีๆนั้นเพื่อนมันจะมีอยู่ไม่กี่ที่นั้นเพื่อนอ่ะมันจะมี Dev to Beauty Pet Sport อะไรพวกนี้นะเพื่อนค่อยๆจำเอานะผมมันมีอยู่ไม่กี่อย่างเนี่ยนะผมโหมดเนี่ยผมบอกเลยถ้าใครจำ map ได้นะสบายครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขอยืนรอตรงกลางนี้แล้วกันนั้นเพื่อน เหลือ6วิ4 3 2 1อะไรต่อปุ๊บที่ไหนเพื่อนเพชรไหมเพชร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  โอเคครับผมสวยงาม อะไรก็ได้ขอ top 5แค่นั้นแหละผมว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วน่าจะติดอยู่นั้นเพื่อนเพราะเราเก็บคนแรกเนี่ยน่าจะ2อันละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะถ้าไม่ใช่นี่ก็คือเฮี้ยเลยนะครับผมเพราะรอบนี้เนี่ยเป็นรอบสุดท้ายนะเมื่อกี้ผมไปเช็คของมาเนี่ยของออกไปนะเพื่อนประมาณ30ชิ้นนะผมถ้ารอบนี้ผมผ่านเนี่ยขอเถอะไม่เกิน100ไม่เกิน100พอนะผมที่เราตั้งใจ โอเคครับผมเห็นไหมเพื่อนเราได้ที่1จริงๆด้วยนะผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดรีบกดรับของเร็วเข้ามาดิปุ่มไม่มานะผมเร็วเข้าเพื่อน โอเคอย่าโลกเกมอย่าโลก โอเคครับผมเคม รับไป โอเคครับผมสวยโอเคครับผมก็เหมือนเดิมนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดออกไปเนี่ยตอนที่เราออกไปดูคลังเก็บของกันเลยนะผมว่าเราเนี่ยได้เลขเที่ยวไหร่นั้นเพื่อนอ่ะเนี่ยผมเขาจะอยู่ในส่วนของหมวกนั้นเพื่อนขออนุญาตดูนิดนึงนะผมเลขที่ออกโอ้โหหลังใส่โอ้โหอุ้ย เสียน้ำตาลเข้าสีผมเลยนะผมแต่มันกังๆไงก็ไม่รู้นะเพื่อน ก็สวยดีนะเพื่อนไม่น่าเกลียดผมว่า ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวผมอ่ะขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงนะผมเลขที่ออกคือปั๊บอ้าวยังปั๊บโอ้โหไม่เกิน100ไม่เกินใจหรือเปล่าวะ 185นะผมก็ไกลอยู่นะเพื่อนผมไปแพ้ไอโหมดอะไรโปเตโต้ที่ผมบอกเพื่อนไปที่ผมแพ้ไปรอบแรกนะผมแม่งตายอยู่2รอบเล่นกี่ทีก็ไม่ผ่านนะเพื่อนใครที่เจอโหมดนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงนะผมเพราะ map นั้นนะมันค่อนข้างใช้ดวงนะผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็ลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า